พี่หนุ่มกรรชัยไม่ทนฟ้อง ห้า ล้านด้วงสาคู ฟาดยับ ด่าฟรีไม่มีในโลก สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกันอีกครั้งกับดันกระแสนะครับ โดยวันนี้เรื่องที่หลายคนให้ความสนใจเราจะนำมาเล่าให้ฟังครับ ยังคงมีประเด็นดราม่าร้อนแรงให้เราติดตามกันต่อเนื่องเลยนะครับ และถือว่าเป็นเรื่องที่สังคมให้ความสนใจกันเป็นอย่างมากเลยนะครับ กับข่าวของแม่ตั๊กแม่ค้าออนไลน์ชื่อดังนะครับ หลังจากลูกค้ารวมตัวกันแห่คืนทองแน่นร้านติดต่อกันหลายวันหลังจากที่เคยได้มาเปิดใจผ่านรายการโหนกระแสที่มีพี่หนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยเป็นผู้ดำเนินรายการนะครับ หลังจากนั้นทางฝากฝั่งของลีน่าจังนะครับ ก็ออกมาเคลื่อนไหวไลฟ์สดฟาดหนุ่มกรรชัยแบบไม่ยั้งในทำนองที่ว่าหัดเมตตาคนอื่นบ้าง อย่าทำร้ายคนอื่นครั้งแล้วครั้งเล่า จนไม่มีที่ยืน มีความสุขมากใช่ไหม จากนั้นพี่หนุ่มกรรชัยก็ได้ตอบเรื่องดังกล่าวผ่านรายการว่ามีคนส่งมาบอกว่ามีคนหนึ่งด่าผมรุนแรง เห็นแล้วว่าเขาด่าแต่ขออนุญาตไม่เอ่ยชื่อเพราะไม่ให้ค่า ฉะนั้นอย่าไปพิมพ์ชื่อเขาเลย เพราะถ้าพิมพ์ชื่อเหมือนเขาจะได้แสง ถ้ารู้สึกว่าคนนี้ไม่ไหวแล้ว ก็ลบจากสารระบบความคิดไป อย่าให้ค่า ถ้ายิ่งให้ค่าก็จะยิ่งเป็นแบบนี้ใหญ่เลย ความผิดชอบชั่วดียังไม่รู้เลย ไม่มีสิทธิ์ไปด่าคนอื่น ฝากไว้แค่นี้แหละ เรียกได้ว่าพี่หนุ่มก็ฟาดกลับอย่างแรงไม่แพ้กันเลยนะครับ แต่ดูเหมือนว่าเรื่องจะไม่จบแค่นั้นครับ โดยหลังจากที่วันก่อนพี่หนุ่มกรรชัยก็ได้โพสต์ภาพเป็นภาพของด้วงสาคูนะครับ ตัวอ้วนตับขึ้นมาลอยๆ ก็ทำเอาคนทั้งโซเชียลสงสัยกันว่า เอ๊ะ ครูกะปิกำลังสื่อถึงใครหรืออะไรกันแน่ จนมีการสืบหาข้อมูลเกี่ยวกับด้วงสาคูนะครับ ตลอดจนช่วยกันไขปริศนาปูเสือรอเผื่อกันแบบไม่พักเลยครับ โดยล่าสุดเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายนที่ผ่านมานะครับ การบ้านข้อนี้ก็ไม่ต้องเดากันอีกต่อไปแล้วครับ เมื่อพี่หนุ่มกรรชัยได้โพสต์ภาพเอกสารการฟ้องร้อง โดยมีการปิดชื่อผู้ถูกฟ้องเอาไว้นะครับ ให้เห็นเพียงแค่คำนำหน้าว่านาง แล้วตามด้วยภาพด้วงสาคู พร้อมกับแคปชั่นร้อนแรงระบุว่า ร้องไห้คร่ำครวญว่าโดนรังแก แต่โชว์ความสถุน เรียกแสงแบบเร็วๆ ใช้วิธีด่าคนอื่นโดยไร้ซึ่งความจริงทุกวัน แช่งได้แม้กระทั่งเด็ก มีบางคนบอกว่าช่างมันเถอะ แต่ไม่ใช่กับกูครับ เพราะสำหรับกู ด่าฟรีไม่มีในโลก แฮชแท็กด่าอีกฟ้องอีก แฮชแท็กกี่กรรมรอนับกัน แฮชแท็กพรุ่งนี้เริ่ม ซึ่งทางด้านบรรดาชาวเน็ตก็แห่เข้าไปคอมเมนต์กันอย่างมากมายนะครับ ส่วนใหญ่ก็รู้คำตอบด้านหลังภาพด้วงสาคูว่าหมายถึงใครครับ และเห็นด้วยกับการฟ้องร้องครั้งนี้ เช่นเดียวกับทนายเดชานะครับ ก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ว่า อินฟลูเอนเซอร์ประตูน้ำคนหนึ่งโดนแล้วครับ ห้าล้านนะครับ ไม่ใช่ห้าร้อย เตรียมเงินไว้ได้เลย ฮ่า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  ซึ่งจากโพสต์ภาพด้วงสาคูของพี่หนุ่มกรรชัยนะครับที่มีคนเข้าไปกดไลค์กันสนั่นชั่วข้ามคืนนะครับซึ่งโพสต์ดังกล่าวนั้นก็เป็นที่ถูกอกถูกใจของชาวเน็ตมากมายนะครับที่เข้ามากดไลค์กดหัวเราะกันกว่า หนึ่งแสนแปดหมื่น ครั้งภายในเวลาไม่ถึง สิบสอง ชั่วโมงครับแล้วก็คอมเมนต์กันแบบฮาสนั่นยกให้เป็นทีเด็ดเลยนะครับสำหรับโพสต์นี้แต่ก็ยังมีอีกหลายๆคนที่ยังไม่ get จริงๆว่าทำไมต้องด้วงสาคูสิ่งนี้ต้องการสื่ออะไรหรือหมายถึงบุคคลใดกันแน่ซึ่งต่อมาทางเพจปุ๊กสุคนธานะครับของคุณสรปุ๊กคนดังบนโลกโซเชียลนะครับก็ได้โพสต์ถึงภาพด้วงของพี่หนุ่มกรรชัยว่าพี่หนุ่มกรรชัยโชว์เหนือโพสต์รูปด้วงสาคูไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงคนกดไลค์จะแสนแล้วคนไทยเอ๊ะหรือจะหมายถึงอินฟลูประตูน้ำดูคล้ายๆกันอยู่แฟนคลับบอกคำใบ้นี้คนใต้รู้ดีลองถามคนใต้ดูเวลาสั่งด้วงทอดเขาสั่งว่าอะไร แต่ก็ดูเหมือนว่าจะยังมีคนที่ไม่ get อยู่อีกมากนะครับคุณสรปุ๊กก็เลยจัดให้อีกช็อตกับคำอธิบายแบบชัดๆจนชาวเน็ตต่างร้องอ๋อคราวนี้ชัดเจนแบบไม่ต้องสงสัยเลยครับด้วงหมายถึงอะไรโดยบอกว่า เผื่อใครไม่ get มีอินฟลูดังด้านความแปลกท่านหนึ่งไปด่าคนใต้ว่าขี้โกงด่าแรงมากจนคนใต้ไม่พอใจและโกรธมากหลังจากนั้นคนใต้บางพื้นที่เวลาอยากกินด้วงทอดจะสั่งว่าเอาอีบวกชื่ออินฟลูถุงหนึ่งฮ่าฮ่าฮ่าลองถามคนนครดูก็ได้ ต่อมาก็มาดูความเคลื่อนไหวจากอีกฝั่งหนึ่งกันบ้างนะครับอย่างไรก็ตามก็มีรายงานว่าเพจ Facebook ข่าวโหดได้โพสต์ว่าลีน่าจังเรียนเชิญสื่อมวลชนพรุ่งนี้นะครับวันจันทร์ที่สามสิบกันยายนเวลา สิบสองนาฬิกาที่สน.พญาไทแจ้งความดำเนินคดีพิธีกรชื่อดังงานนี้ก็คงต้องรอดูรอติดตามกันต่อนะครับสำหรับกรณีของพี่หนุ่มกรรชัยและแม่ลีน่าจังนะครับว่าจะมีความเชื่อมโยงหรือเป็นคนเดียวกันจริงๆไหมแต่ก็ยังมีบรรดาชาวเน็ตนะครับต่างเข้ามาให้กำลังใจแม่ลีน่านะครับไม่ว่าจะเป็นแม่ไม่เคยผิดหวังครั้งนี้ของจริงเตรียมตัวเลยแม่แม่จะได้ใช้วิชาที่เรียนมาเป็นกำลังใจสู้ๆนะคะแม่ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่คุ้มครองนะคะคนไทยด้วยกันอย่าให้อภัยกันเลยนะคะสู้ๆนะคะจะเป็นกำลังใจให้คุณหนุ่มจัดไปจะเป็นผู้ชมและผู้เชียร์อยู่ห่างๆเดี๋ยวเราไปฟังเสียงของคุณลีน่าจังกันนะครับ
เป็นพิธีกรอันดับหนึ่ง มีอิทธิพลทางความคิด เป็น เจ้าพ่อมาเฟียข่าว แต่ว่าแย่มากกลางรังแกเพศแม่ กัดนิดหน่อยมันก็เอาเออช่างมึงเหอะมึงมีความสุขก็ทำไปเถอะเดี๋ยวกูก็ตายแล้วไม่เหลือเวลามึง มา มามากลางกับกูอย่างนี้มากลั่นแกล้งอย่างนี้หรอกบวชมาสิบกว่าปีก็ไม่ได้ดีขึ้นเลย สึกออกมาก็เล่นการพนันเข้าบ่อนเนี่ยเจ๊ติ๋มยังฟ้องเลยเจ๊ติ๋มทีบิวฟูฟ้องนะ ยืมเงินเขาแล้วไม่จ่ายอ่ะไอ้นั่นบวชสิบกว่าปีอ่ะเนี่ยบวชสิบกว่าปีก็ไม่ได้ทำให้มันเป็นเป็นคนดีหรอกพวกนี้เนี่ยมันอ่ะทำเป็นไปโพสต์ตัวมันนั่นแหละ ตัวมันนั่นแหละทำลายคนใต้มึงรู้ป่ะ แม่ตั๊กเป็นคนใต้ไง ไอ้พวกคนใต้พวกมึงยังจะโง่อีกเหรอมึงยังไม่รู้เหรอว่ามันน่ะทำลายคนใต้ตอนนี้แม่ตั๊กกำลังจะตัวตายอยู่ที่โรงพยาบาลแล้วนางพยาบาลไปช่วยเพราะนางเครียดจนไม่สบายแล้วคิดสั้น ดีว่าโชคดีนางพยาบาลเห็นคนที่เป็นด้วงสาคูอ่ะคือมันนั่นแหละเพราะว่ามันเนี่ยเป็นตัวทำลาย มันไม่พอใจแม่ตั๊กก่อนกนก เพียงแค่แม่ตั๊กไปบอกว่าแหมลงข่าวกูซะเยอะเสีย engagement ดีขึ้นเนอะหมายถึงยอดการติดตามดีดีขึ้นไงโอ้ยเลยจัดหนักมึงโมโหเขามึงโกรธเขาที่เขาไม่พูดในรายการมึงออกมาให้นักข่าวสัมภาษณ์ข้างนอกทำแทนที่มึงเป็นคนจิตใจคับแคบมึงมึงกลัวช่องอื่นเขาจะได้เรตติ้งมึงจะโกยเรตติ้งคนเดียวหาแดกคนเดียวไม่แบ่งให้คนอื่นแล้วมึงก็โกรธแม่ตั๊กก่อนกนกกันนั่นที่ว่าต้องเหยียบย่ำให้ก็จมดิน <laughs> แม่ตั๊กเขาไม่ยอมตายคนเดียวหรอกเขามีหลักฐานจ่ายมึงหนึ่งล้านไง จัดฉากไงมึงทำเขาตายเขาก็เอาตรงที่มึงจ่ายมึงหนึ่งล้านเนี่ยถ้ามึงจะเล่นเขาอะ เล่นทุกคนที่มันไปรีวิวกับเขาอะเขาก็จะเอาที่มึงจ่ายมึงหนึ่งล้านน่ะความผิดสำเร็จเหมือนกันเลยผิดพรบคอมพิวเตอร์อีกด้วยจัดฉากแม่ตั๊กเขาจะเล่นมึงอย่างนี้ เพราะมึงไปเล่นเขาก่อนและไอ้พวกคนใต้หน้าโง่ทั้งหลายที่บอก ด้วงสาคูมันน่ะชัดเจนเลย เพราะแม่ตั๊กคนใต้เป็นตัวแทนของพวกมึงไง
แล้วเพื่อนๆล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้กันบ้างนะครับอย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาร่วมพูดคุยกันได้นะครับและก็ขอขอบคุณทุกการติดตามและการรับชมรับฟังด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ